ขณะนี้เรามาถึงร้านอาหาร ที่ปากน้ำระนองแล้วนะครับ นี่ฮะ ชื่อว่า เคียงเลซีฟู้ดนะฮะเราจะเดินเข้าไปดูนะครับ นี่ฮะเราจะเดินเข้าไปดูเลย เราจะไปนั่งริมทะเลเลยนะครับ นะฮะเราเดินเข้าไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ
ยังได้หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมมีโต๊ะจองไว้แล้วนะฮะ
ประมาณ
ครับ
ที่ว่ายี่สิบท่านหรือเปล่าคะ
เนี่ยห้าห้าคนห้าคน
ท่าน
ห้าคน
โต๊ะไหนคะ
ไม่ทราบโต๊ะโต๊ะเข้าไปไปจองแล้ว
อ๋อน่าจะเป็นโต๊ะนี้นะคะ
ครับครับครับเดี๋ยวผมก็จะเดินไปนะตรงข้ามนี่คืออะไรฮะเกาะสองเหรอฮะ
ได้ ตรงข้ามนี่เป็นเกาะสองค่ะเป็นฝั่งพม่านะคะ
อ๋อ ห่างกันเท่าไหร่จากร้านนี้ไปเกาะสองครับ
ก็เท่าไหร่อะนั่งเรือไปก็ประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีอะถ้าสปีดโบ๊ทใช่ค่ะ
นั่งเรือไป
เป็นสปีดโบ๊ทอะ
ใช้สปีดโบ๊ท
ใช่ค่ะ
แล้วท่าเรือขึ้นจากที่ไหนครับท่าเรือ
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะ
อ๋อยังไม่เปิดสปีดโบ๊ทขึ้นขึ้นจากที่ไหนครับเนี่ยขึ้นจากท่านี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะถ้าลูกค้า อ่านี่พูดถึงเกาะผู้นะถ้าไปเกาะผู้ก็ขึ้นตรงนี้ค่ะ ที่ประภาคารนะคะ ที่ประภาคารที่จะ
เออเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยเพราะว่าผมจะกำลังทำคลิปอยู่
ที่ประภาคารก็จะเห็นไหมคะเห็นโล่ลูกแดงๆอ่ะ
แล้วก็ตั้งมา
ที่นี่เป็นร้านอาหารเคียงเลนะคะ
ครับ
อาหารเคียงเลค่ะ
อืมตั้งมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่ายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืมน้องทำหน้าที่เป็น
ต้อนรับค่ะ
แผนกต้อนรับนะครับเดี๋ยวจะน้องจะได้อธิบายว่าร้านอาหารนี้ตั้งอยู่ตรงไหนของจังหวัดระนองแล้วก็มีจุดเช็คอินตรงไหนบ้างเป็นที่น่าสนใจแล้วการเดินทางจากร้านไปสู่เกาะสองของร้านของจังหวัดพม่านะทำยังไง
ใช่ค่ะ ไม่ไอ้เกาะสองตอนนี้เราก็ยังไม่แนะนำเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเขายังไม่เปิดนะคะบ้านเมืองเขามี สงครามกันอยู่อะค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็เลยก็ชะลอไว้ก่อน
ใช่ใช่ก็คือจะเข้าจะออกก็ยังไม่ได้อะค่ะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวน้องจะพาไปดู ชี้ให้ดูว่าตรงไหนคืออะไรเพราะมันยาวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวไปดูริมทะเลก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับเราเดินไปด้วยกัน
<chuckles> ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะที่เนี่ยร้านน่ะจะเปิดสิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ปิดสามทุ่ม
เดินไปกันเดิน อืมฮึได้ ครับ
ค่ะเพราะลูกค้าสามารถนั่งเลทได้จนถึงสี่ทุ่มอะค่ะ
อื
เนี่ย
ม
ก็ข้างช่วงเย็นน่ะบรรยากาศจะสวยนะคะ
อ๋อช่วงเย็นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะดูพระอาทิตย์ตกด้านนี้ค่ะพระอาทิตย์จะตกอยู่ด้านนี้ค่ะ
ครับ ก็ ครับครับอืมดีมากก็เชิญเชิญเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก็คุยไปด้วยนะครับคุยไปด้วย
ค่ะ <chuckles>
คุยไปด้วย
ก็ลูกค้าก็จะเยอะนะคะทุกวันเลยค่ะ
ครับ
ร้านค้าตรงเนี้ยลูกค้าจะเยอะมากช่วงเย็นน่ะเขาจะมาดูบรรยากาศกันเนี่ยช่วงนั่งริมระเบียงซ้ายระเบียงขวาช่วงเนี้ยค่ะ
อื ม
จะเยอะค่ะลูกค้าเขาจะเป็นโต๊ะจองอะไรแบบเนี้ย
อาหารที่แนะนำของที่นี่ส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
ก็คือเป็นยำกุ้งเคยแล้วก็หอยไฟไหม้ผัดขมิ้น
ยำกุ้งเคย
หอยไฟไหม้ผัดขมิ้น เดี๋ยวเรามีเมนูให้ดูก็ได้นะคะ
ครับครับ เดี๋ยวดูแนะนำเลยครับส่วนทางซ้ายทางขวาเนี่ยมันมีอะไรมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปเยือนริมทะเลตรงนู้นนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเราจะแวะแวะทีมงานของเราก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
อ้าวทีมงานเดี๋ยวเรามาแล้วเดี๋ยว say hello ก่อนนะครับ say hello สวัสดีครับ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 อันนี้อันนี้ทำเป็นไกด์ของเราด้วยแล้วก็เป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่ด้วย
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ <laughs> พนักงานต้อนรับเลยเป็นไกด์แทนไปเลย
<laughs> เออ
<laughs> ไอ้ท่าเรือไปเกาะเกาะคู่เหรอคะ
อันนี้เกาะอะไรคะ
ไอ้นี่เกาะสองแต่เกาะสองตอนนี้เขายังไม่เปิดค่ะ เพราะบ้านเมืองเขามีสงครามอะไรกันอยู่เขายังไม่เปิด
เกาะสองนี่เป็นของพม่าใช่ไหมครับ
ฝั่งของพม่าค่ะ
มีที่นู่นมันมีบ่อนคาสิโนด้วย
ก็คือบ่อนคาสิโนที่เห็นเป็นตึกเนี่ยเป็นเกาะคู่ค่ะ
เกาะคู่
ใช่ค่ะเกาะคู่
เกาะคู่ขึ้นอยู่กับเกาะสองนี่แหละนะ
มันไม่ถึงมันมันนี่เป็นเกาะคู่มันมันไม่ได้ติดกับพม่าค่ะ
แต่นั่นคือฝั่งพม่าไม่ได้ฝั่งเรานะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเสียดายมาก
เนี่ยฝั่งที่เห็นเนี่ยเป็นฝั่งพม่า
ครับเราเดินไปอีกนิดได้ไหมครับเราเดินไปอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวให้น้องเขาบริการทางนู้นแทน
ได้ค่ะมันฝั่งพม่า ได้ แต่ว่าถ้าไปขึ้นเรือที่จะไปเกาะคู่ก็คือที่ประภาคารที่ว่ามีลูกโล่แดงๆอะค่ะ
ครับครับอ๋ออ๋อ
ที่โล่แดงๆนั้นนะคะ
ครับนั่นคือประภาคาร
ใช่ค่ะ ประภาคารค่ะ
เดี๋ยวเราเราสามารถไปไปขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเปิดแล้วนะคะ เพราะนี้ก็
มันมันสูงเก้าชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ขึ้นข้างบน
ใช่ค่ะ
นะฮะมีร้านกาแฟกาแฟขายใช่ไหมเขาที่ทราบมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอ๋อเดี๋ยวเราออกจากที่นี่ไปก็ไม่กี่นาทีนี่ฮะ
ไม่กี่นาทีได้ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นตอนนี้เราเราขอใช้เอ่อเอ่อใช้อะไรนะ
ใช่ ค่ะ สถานที่ของเคียงเล
ใช้ ของทะเลไปเกาะของเคียงเลไปก่อนเพื่อจะ
ใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ซับซึมบรรยากาศไปก่อน
ค่ะ
สวยงามสวยงามมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดินเดินไปอีกนิดหนึ่งยังไม่ร้อนนะฮะ
ได้ค่ะ
ยังไม่ร้อนเพราะมันแดดมันจะจะได้มีแสงสว่างมากขึ้น
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราหันไปทางซ้ายมือนะครับแล้วก็เราจะเห็นก็เรียกว่าเป็นประภาคาร
ค่ะ ปะ ประภาคารค่ะ
อ๋อประภาคารแล้วถ้าถ้าซูมมาหน่อยนี่จะเห็นไหมเนี่ย
อ่า น่าจะเห็นนะคะนั่นแหละเห็นไหม
อ่าซูมมาหน่อยเออ
ก็คือนั่นนะโล่แดงๆนั้นนะคะอ่าอันนั้น
อืมอันนี้คือ
ประภาคารค่ะ
ประภาคาร
ถ้าเราไป ถ้าเราจะไปบ่อนคาสิโนต้องไปทำพาสปอร์ตอะไรที่นั่นเลยค่ะ
อ๋อ
เหมือนเราข้ามไปอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเกาะคู่พวก
ไปไปทำทำหลักฐานที่ไหนนะ
ทำใช่ ที่ถ้า
ที่ประภาคาร
ใช่ค่ะ
อ๋อแห่งเดียวเลยที่ระนองมีที่นี่แห่งเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรก็ตามก็จะต้องมาที่นี่เหมือนกัน
ถ้าว่าไม่ ส่วนมากเขาจะไปเล่นก็คือ ที่เกาะเนี่ยเกาะคู่ถ้าเกาะสนก็อยู่ด้านนู้นนะคะเกาะสนที่เห็นเป็นตึกอะ
เหรอฮะ อ๋อเกาะสน
เกาะสน
เกาะสน
มันก็เป็นบ่อนคาสิโนเหมือนกัน
อืมก็ที่นี่แสดงว่ามีบ่อนคาสิโนหลายที่นะครับ
ก็จะสองที่อะค่ะเกาะสนใช่
มีเกาะสนที่หนึ่งแล้วก็
แล้วก็เกาะคู่
เกาะคู่
ใช่ค่ะ
แล้วที่เอ่อที่เห็นตรงหน้าเราคือ
ฝั่งพม่า
ฝั่งพม่าเป็นเกาะสอง
เป็นเกาะสอง
อืมเกาะสองนี่มีเป็นที่พักอาศัย
เป็น
โรงแรม
อันนี้ก็ไม่ค่อยจะแน่ใจ
เคยเคยไปไหมครับ
ไม่เคยไปค่ะเลยแนะนำไม่ได้
ไม่เคยไป อ๋อเหรอฮะ
<chuckles>
เราเราดูดูดู อันนี้เราเราทำทำสะพานแล้วมันน้ำมันขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
น้ำขึ้นค่ะ
น้ำขึ้นก็แสดงว่าถ้าน้ำลดเนี่ยมันก็จะเห็นเดินไปถึงนู่นได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่ตอนนี้มันก็มีอยู่แค่นี้เมื่อก่อนในท่าเรือเข้ามาเช่าเป็นเรือพวกเป็นเกาะเป็นดำน้ำอะไรแบบเนี้ยของฟรีสไตล์อะค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเขาจะไปถึงนู้นได้เลย
อ๋อครับครับครับ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้อะค่ะ
ครับครับครับโอ้นี่อากาศวันนี้แจ่มใสมากโชคดี
อืม แจ่มใสค่ะวันนี้ฝนไม่ตก
ครับครับเราก็สามารถเก็บภาพได้เต็มที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ดู อย่างที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยซ้ายมือก็เป็นอีกทีหนึ่ง
ปะ ใช่ประภาคารค่ะ
ประภาคารนะครับ นี่แหละคาสิโนแล้วคนก็ไปเที่ยวเยอะเลยนะไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
<laughs> ไปช้อปปิ้ง
<chuckles> ช้อปปิ้งได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ดวงถ้ามาระนองแวะมาร้านอาหารเคียงเลนะคะ
เออก็ดีครับครับ ครับ ค่ะ
พวกเรายินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ